พูดแล้วก็น้ำตาจะไหล ที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือน ธันวาที่แล้ว ก็ป่วยกระเสาะกระแส อย่างที่เคยเป็นคือเป็นโรค เอส แอล อี แล้วก็ต้องหามเข้าโรงพยาบาล ไม่โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย แล้วก็ใช้เวลาในโรงพยาบาลวิชัยยุทธ นานพอสมควร แล้วพอออกมา นึกว่าจะ ดี ก็ มาเจอ อยู่ๆลุก เร็วๆเนี้ยลุกขึ้น ตื่นตัวขึ้นมากลางดึก ก็พบว่า ตาข้างซ้ายมองไม่เห็นอะไรเลย ก็เลย ไปหาหมอที่วิชัยยุทธ ก็เขาก็บอกว่าเป็นแคตาแรค และจะต้องผ่าด่วนเพราะว่า ไม่งั้นเขาบอกจะเป็นกลอโคม่า ก็เลย แม้ ไม่ไม่เคยนึกว่า ขั้นตอนมันยุ่งวุ่นวายคือว่า กว่าจะเข้าคือเข้าไป แอดมิทที่โรงพยาบาลรามานี่ แอดมิทอยู่ สองอาทิตย์โดยที่เขา observe เฉยๆโดยที่เราไม่ได้เป็นอะไรอะ คือคือ เราเรารู้ว่าเราเป็นอะไรหรือว่าเขาบอกต้องกักโรคก่อน และเสร็จแล้วพอ ผ่านการกักโรคทั้งหมด เขาก็เริ่มผ่า ต้อทางด้านซ้ายก่อน แล้วเมื่อได้ผลดีเขาก็เว้นสองอาทิตย์ แล้วก็ผ่า ข้างขวา